เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะวันนี้เนี่ย
ครับ
ยี่สิบสาม ตุลาคมนอกเหนือจากจะเป็นวันปิยมหาราชแล้วนะคะ ยังมีความสำคัญต่อแวดวงบันเทิง ต่อเรื่องของศิลปวัฒนธรรมไทยอีกด้วย
ครับผม
อยากรู้ไหมคะว่าเป็นวันอะไร เราก็เพิ่งรู้วันนี้เองล่ะจริงๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เกิดทันยุคนั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันละกันนะคะว่าเป็นวันที่ยูเนสโกเนี่ยได้มอบรางวัลนะคะให้กับคนไทยถึงสองท่านด้วยกันค่ะ
ครับ ครับ
นอกจากวันนี้นะคะจะเป็นวันปิยมหาราชแล้วนะคะยังถือเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญค่ะนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทางกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยนะคะว่าองค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องสองบุคคลสำคัญของไทยก็คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอดีตนายกรัฐมนตรีและศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยกย่องในสี่สาขาได้แก่การศึกษาวัฒนธรรมสังคมศาสตร์และสื่อสารมวลชนค่ะรวมถึงอีกหนึ่งท่านก็คือครูเอื้อสุนทรสนานผู้ก่อตั้งวงดนตรีสุนทราภรณ์ในสาขาวัฒนธรรมดนตรีไทยสากลค่ะ
ขอเริ่มที่ท่านแรกเลยนะครับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีและศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ครับเป็นชาวสิงห์บุรีครับ อสัญกรรมนะครับเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดรวมอายุ แปดสิบสี่ ปีครับการศึกษานะครับปริญญาตรีเกียรตินิยมสาขาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ครับจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดและก็เป็นบุคคลที่โดดเด่นหลายด้านนะครับในการเป็นนักเขียน เขียนเรื่องสั้นเองก็ได้รับการยกย่องนะครับว่าดีที่สุดก็คือมอมครับเป็นนวนิยายชิ้นโบแดงนะครับสี่แผ่นดินครับและหลายชีวิตนะครับซึ่งมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า A River Boat Sank and Many Drowned นะครับซึ่งเป็นการเขียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและก็สามารถที่จะเลือกใช้ภาษาที่เหมาะกับวรรณกรรมแต่ละเรื่องได้อย่างลงตัวที่สุดครับ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งท่านนะคะ ครูเอื้อสุนทรสนานค่ะผู้ก่อตั้งวงดนตรีสุนทราภรณ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะท่านเป็นชาวอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะเสียชีวิตเมื่อ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมอายุก็ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ท่านเป็นลูกศิษย์พระเจนดุริยางค์เรียนโรงเรียนพรานหลวงในรัชกาลที่ หก นะคะตั้งขึ้นมาเพื่อสอนดนตรีคลาสสิกค่ะครูเอื้อเล่นไวโอลินเป็นอันดับแรกแล้วก็เข้าวงมหรสพตั้งแต่ เก้า ขวบได้รับพระราชทานรางวัลจากรัชกาลที่ หก เป็นประจำนะคะเนื่องจากท่านตัวเล็กที่สุดค่ะชีวิตรับราชการที่กรมศิลปากรท่านเป็นนักดนตรีคนแรกที่ได้รับมอบหมายให้เขียนโน้ตเพลงไทยเดิม มีความสามารถด้านการประพันธ์ทำนองและคำร้อง นักร้อง และผู้ควบคุมวงดนตรีสุนทราภรณ์ ผลงานแต่งเพลงไทยนี่มีมากกว่า สองพัน เพลงนะคะ ทั้งรำวงวันลอยกระทง รำวงวันสงกรานต์ ขอให้เหมือนเดิม ขวัญใจเจ้าทุย และก็อีกมากมายค่ะ
เจ้าทุยอยู่ไหน ได้ยินไหมใครมากูกูเรียกหาเจ้าอยู่อยู่ คนใดรีบมา เจ้าทุยเพื่อนฉัน ออกมาหากันดีกว่ากว่า อย่าเฉยเลยอย่าอย่า มามาเร็วไว
ซึ่งหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็ได้มีการเปิดถนนครูเอื้อสุนทรสนานที่มีความยาวกว่า สามกิโลครึ่งที่ตำบลเมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามไปแล้วนะครับ ซึ่งทางคุณอติธรลูกสาวของครูเอื้อยังเปิดเผยกับ True Insight ว่าวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปีหน้านะครับ จะมีการเปิดศาลาครูเอื้อที่อัมพวาอีกด้วยล่ะครับ มันต้อง
ถือว่าเป็นเกียรติเกียรติประวัติแห่งประชาชนชาวไทยจริงๆเลยนะคะสำหรับการได้ยกย่องจากยูเนสโกแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแก้นิดนึงนะครับ ในเรื่องของเอ่อผลงานของ
ค่ะ ใช่
ทางหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ยนะครับ
มอมมาเป็นเรื่องสั้น
ใช่
นวนิยายคือสี่แผ่นดิน
ด้วย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษที่มีการแปลเนี่ย
อืม
อันนั้นไม่ใช่หนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ค่ะ
นะครับ เรื่องนั้นเป็นเรื่อง
คือท่าน สามารถเขียนทั้งเรื่องสั้นในเรื่องธรรมดา
ครับ ครับ
เขียนทั้งเรื่องของพระพุทธศาสนาได้
ครับ ถูกต้อง
เด็กๆสมัยหญิงนี่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเรื่องหม่อมเป็นเหมือนกับหนังสืออ่านนอกเวลา
คุณ อ๋อเหรอ เกี่ยวกับไม่ไม่ทราบเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
อืม เกี่ยวกับพี่ปอ <laughs> เดี๋ยวไปติดตามกันเอาเองนะคะว่าเกี่ยวกับอะไร
ไม่เอาจริงดิ
เอาจริงๆ เดี๋ยวไปหาดูนะ ไม่บอก อืม